เคล็ดลับการเฮ็ดข้าวผัดปูให้แซ่บและก็หอมกระทะ พร้อมบอกสูตรและเคล็ดลับวิธีเฮ็ดผงปรุงเอาไว้ปรุงในข้าวผัดให้แซ่บ ถ้าพี่น้องอยากรู้สูตรและเคล็ดลับตามมาเบิ่งในคลิปได้เลยเด้อครับ มื้อนี้กะปอมสิพาไปเบิ่ง สวัสดีครับผม chef kapom มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูข้าวผัดปูครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ เกลือนี่ครับครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทย1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ครับ อันนี้จะเอาไว้โรยเวลาปรุงข้าวผัดเด้อครับพี่น้อง มันจะแซ่บขึ้นบักคักเลยครับ หลังจากนั้นนี่ครับพี่น้อง ผมก็จะเอากระเทียมเนี่ยแหละครับมาตำ เพราะว่าข้าวผัดนี่ครับขาดบ่ได้ก็คือกระเทียม ผมจะเอาน้ำมันลงไปในกระทะแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมแบบนี้เลยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็จะเอาข้าวที่เฮาหุงไว้นะครับใส่ลงไป สามารถเอาข้าวเก่าค้างคืนแช่ตู้เย็นหรือว่าข้าวหุงใหม่ๆก็ได้เด้อครับ หลังจากผัดไปได้สักพักหนึ่งนี่ครับพี่น้อง ผมก็จะตีไข่แบบนี้คล้ายๆไข่เจียวแล้วก็ราดลงไปครับ การเฮ็ดแบบนี้นี่ครับตอนแรกข้าวจะแฉะอย่าเพิ่งตกใจเด้อครับ แต่ให้พี่น้องค่อยๆผัดไปเรื่อยๆครับ ข้าวมันจะไปเคลือบไข่ครับพี่น้อง เฮ็ดให้ข้าวนะครับมีสีทอง ผัดไปผัดมาเนี่ยครับข้าวผัดพี่น้องก็จะมีสีทอง แล้วก็เอาเนื้อปูที่มันแหลกๆเนี่ยแหละครับใส่ลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆผัดให้ทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยครับพี่น้อง นี่แหละครับข้าวผัดพี่น้องก็จะมีสีเหลืองทองสวยงาม แล้วเฮาก็เอาผงปรุงที่เฮาเตรียมไว้เนี่ยแหละครับเอามาโรยแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกับซีอิ๊วขาว ปรุงแค่นี้เด้อครับพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับพี่น้อง จังหวะนี้นี่ครับให้เร่งไฟแห้งๆเลยเด้อครับพี่น้อง แล้วเอาเนื้อปูที่เป็นก้อนพร้อมหอมซอยนะครับใส่ลงไป หลังจากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นกระทะก็จะหอมๆใหม่ๆจักหน่อยมันก็สิแซ่บบักคักเลยเด้อครับ นี่ล่ะครับข้าวผัดปูสูตร chef kapom แบบนี้ล่ะครับพี่น้องเบิ่งแล้วน่ากินบ่ครับ ด้วยความที่ว่าได้ปูมาจากตลาดไหมครับพี่น้องบ่หลายปานใดก็เลยบ่ได้เฮ็ดไข่เจียวปูครับ ว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังดราม่าไข่เจียวปูเจ๊ไฟไหมครับ แต่ว่ามื้อนี้เจ๊ปอมเนี่ยครับพามาเฮ็ดข้าวผัดก่อน มื้อใดถ้ามีเนื้อปูหลายๆเนี่ยครับเจ๊ปอมสิพามาเฮ็ดไข่เจียวปูเจ๊ปอมเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องไปเบิ่งข้าวผัดปูเจ๊ปอมไปก่อนเด้อครับ พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้ว เมนูนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้ตากับยายได้กินแล้วครับ เพิ่นละมักมักเด้อครับเมนูข้าวผัดเพราะว่ามันกินง่ายครับพี่น้อง และเมนูมื้อนี้ก็แซ่บยู่ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ เบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมเฮ็ดตามเด้อครับ หรือพี่น้องอยากให้กะปอมเฮ็ดคลิปใดก็คอมเมนต์มาได้ครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
มื้อนี้แซ่บบ่แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บทุกทีเลยแซ่บเลย
แซ่บ